กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิครั้งที่สิบสี่ รหัสเพียรห้าสามแปดหนึ่ง อาทิตตปริยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาคตายังวิหารติคตาสีเสสิทธิงภิกขุสหัสเสนะตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตังกันกิจจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิต ตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิถังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมะนะเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวาทามิ โสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมะนะเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติ วทามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานะวิญญาณังอาทิตังคานะสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมห คินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โหมะนะเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวาทามิ ชิวหาอาทิตตารสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมะนะเสหิ นะเสหิอุปยาสาหิเสหิอาทิตันติวาทมิกายโยอาทิตโต โผทัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโม โทมะนะเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติวาทมิ มโนอาทิตโต ธัมมาอาทิตตานะ มโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมะนะเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวาทามิเอวังปัสสังภิกขเว สุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติวิจัก วิจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติโสตัสมิงปินิพินทติส เทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติคานัสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคา นะวิญญาเนปินิพินทติคานะสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติชิวหายะปินิพินทติระเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติกายสมิงปินิพินทติโผทัพเพสุปินิพินทติกายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติมนัสมิงปินิพินทติธัมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะอทุกระมังสุขังวาตัสมิงปินิพินทตินิพิน ทังวิชรติวิราคาวิมุจจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหนติขีนาปชาวุสิตังพรัมมจริยังกตังกรณียังปา นาปรัง อัต ทัตตายาติปชานาติติอิทธมโวจะภควาอัตตมานาเตภิกขุภควัน โตภาสิตัง อภินันทุงอมิอมัตมินจะปนะเวยากระนัสมิงพิญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะ อนุปาทายะอะสะเวหิจิตตานิวิมุจจิงสูติ อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปเตนะมิคทเย ตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ รูปัง ภิกขเว อนันตา รูปัญจะหิทัง ภิกขเว อันตา อภวิสสะนะยิทัง รูปัง อาพาทายะ สังวัตเตยะ ลัพเพทะจะรูเป เอวังเมรูปังโหนตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว รูปังอนัตตา ตัสมารูปัง อาพาทายะ สังวัตติ นะจะลัพภติรูเป เอวังเมรูปังโหนตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตา เวทนาจะหิทัง ภิกขเว อันตา อภวิสสะนะยิทัง เวทนาอาพาทายะ สังวัตเตยะ ลัพเพทะจะเวทนา เอวังเมเวทนาโหน ตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว เวทนาอนัตตา ตัสมาเวทนาอาพาทายะ สังวัตตินะจะลัพภติเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนา มาอโหสีติ สัญญาอนัตตา สัญญาจะหิทัง ภิกขเว อันตาอภวิสสะนะยิทัง สัญญาอาพาทายะ สังวัตเตยะ ลัพพทะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหนตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สัญญาอนัตตา ตัสมาสัญญาอาพาทายะ สังวัตตินะจะลัพภติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหนตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตา สังขาราจะหิทัง ภิกขเว อันตาอภวิสังสุ นะยิทัง สังขาราอาพาทายะ สังวัตเตยุง ลัพเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขาราอเหสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอาพาทายะ สัง วัตตันตินะจะลัพภติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตา วิญญาณัจจะหิทัง ภิกขเว อันตาอภวิสสะนะยิทัง วิญญาณังอาพาทายะ สังวัตเตยะ ลัพ เพทะจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหนตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว วิญญาณังอนัตตา ตัสมาวิญญาณังอาพาทายะ สังวัตตินะจะลัพภติวิญญาเน เอวังเม วิญญาณังโหนตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิจมัจยถะ ภิกขเว รูปังนะนิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตัง สะมะนุปัสสิตุงเอวังมะมะอะโหโสหะมัสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตัง ภันเตตังกิมัจยัตถะภิกขเวเวทนาอนิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจา ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง ภันเตยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสะมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตัง ภันเตตัง กิงมัจยถะภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจา ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังทุสุขังวาติทุกขัง ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมะธัมมังกัลลังนุตังสมะ นุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติ โน เหตัง ภันเตตัง กิงมัจยถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจา ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมะ นุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตัง ภันเต ตังกิสมัจยัตถะภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจัง ภันเตยัมปนานิจจังทุกขัง วา ตังสุขังวาติทุกขัง ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะอโหสมัสมิเอโสเมอัตตาติเนโนเหตัง ภันเตตัสมา ติหะภิกขเวยังกิจจิรูปังอตีตานาคตา ปัจจุบันนังอัชฌตังวาพาหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินังวาปานิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะนะโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัพ ทัตถพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตาปัจจุบันนะอัชฌตังวาพาหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปานิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเน ตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัพ ทัตถพังยากาจิสัญญาอตีตานาคตาปัจจุบันนาอัชฌตังวาพาหิราวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพเพสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตธัมพังเยเกจิสังขาราอตีตานาคตาปัจจุบันนาอัชฌตัตวาภา พะหิทาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หินาวา ปะณีตาวา เย ทุเร สันติเกวา สัพเพ สังขารา เนตัง มะมะ เนโสหะมัสมิ นะเมโส อัตตาติ เอวะเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญายะ ทัฏฐัพพัง ยังกิจจิวิญญาณัง อตีตานาคตาปัจจุบันนัง อัจฉตังวา พาหิทาวา โอฬาริกังวา สุขิมังวา หินังวา ปณิตังวา ยันทุเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตัง มะมะเนโสหะมัสมิ นะเมโส อัตตาติ เอวะเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญายะทัพ ทัพพัง เอวังปัสสัง ภิกขเว สุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทติวิญญา นิพพิน ทังวิชารติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิง วิมุตตมีติญาณังโหนติขีนาชาติวุสิตัง ธัมมจริยังกตังจารณียังปนะ นาปรัง อิ อิทัต ตายาติปชานาติติอิทะมะโวจะภควาอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภควันโตภาสิตังอภินันทุงอิมัตมินจะปนะเวยยากรนัสมิงพิญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุอามอนุปทายะ อาสาเว หิจิตตานิวิมุตจิงสูติ